มีหลายคนถามมาว่าถ้าจะเปลี่ยนชื่อช่องทำยังไงคะ คือเอาจริงๆเป็นเบสิกใช่ไหมแต่มือใหม่ไม่รู้นะคะ ได้เลยเดี๋ยวจะทำให้ดูนะ แต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ แล้วก็ติดตามช่องเจ้าแม่ไอทีไว้ก่อนนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆแบบนี้ไปทำกันเลยค่ะ ให้เรามาที่ช่องของเรานะคะ แล้วก็มากดตรงคำว่าแก้ไขโปรไฟล์ค่ะนะคะ จากนั้นเนี่ยจะมีคำว่าชื่อนะคะ ชื่อตรงนี้ให้เรากดเข้าไปเลย ตรงนี้นะคะให้เราใส่ชื่อภาษาไทยค่ะ แล้วก็เราจะเปลี่ยนได้ 7 วัน 1 ครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นลองตรวจทานให้ดีก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะกดบันทึกไปนะคะ แล้วก็ตัวที่2ค่ะ คือการใส่ชื่อการใช้งานค่ะ เป็นชื่อภาษาอังกฤษเท่านั้นนะคะ ถ้าจะให้ดีแนะนำให้ใส่ชื่อภาษาอังกฤษที่ทับศัพท์ของภาษาไทยเมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วก็กดบันทึกได้เลยนะคะ ตรงชื่อผู้ใช้ 1 เดือนเนี่ยจะสามารถแก้ได้ 1 ครั้งนะคะ ตามนี้เลยค่ะสำหรับการเปลี่ยนชื่อช่องของ TikTok นะคะ เป็นยังไงคะ รู้แล้วใช่ไหมว่าจะเปลี่ยนชื่อยังไงอ่ะแถมเคล็ดลับให้อีกนิดนึงนะคะ การที่จะตั้งชื่อช่องให้ปังดึงดูดคนนะ ใส่ชื่อเรา2พยางค์เพื่อสร้างความจดจำ เสร็จปุ๊บ ต่อด้วยสิ่งที่เรากำลังทำค่ะ บอกให้ผู้คนรู้ว่าเราทำอะไร และใส่คำกระแสห้อยท้ายไว้ เช่นเจ้าแม่ไอทีเนี่ยใส่คำว่า IT ห้อยท้ายไว้ ใคร search IT ปุ๊บ เจอช่องเจ้าแม่ไอทีแน่นอนเลย เทคนิคง่ายๆแค่นี้ รีบทำนะจ๊ะ คนจะได้ค้นหาช่องเราเจอ ใครชอบข้อมูลเคล็ดลับดีๆแบบนี้ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มาบอกเจ้าแม่ไอทีกันบ้าง แล้วก็อย่าลืมแชร์ไปบอกคนที่ยังไม่รู้นะคะ